ช้อนส้อมอยู่ไหนล่ะทีนี้
ในลิ้นชักทางเนี้ยทางพี่นี้ทางนี้นี่
มาจ้ะมานี่ยายตำแตงใส่กุ้งใส่หอยนางรมมาได้จ้ากับขนมจีน
อันที่สอง
แซ่บๆมาจ้ะมาจ้ะ เสิร์นแซ่บนำกันเด้อพี่น้อง นะคะ โอ้ยเกือบ
แปลว่า ต้องมีคนเยอะแน่ๆเลย เขาเลยไม่อัญเชิญเรา ไม่งั้นเขาจะต้องบอกเราไปที่โน่นแล้ว
ตอนนี้สาวๆกำลัง meeting drinking กันอยู่นะคะ
เอ้ยเดี๋ยวออกสื่อ เดี๋ยวโดนนี่ แค่กินข้าวก็พอแล้ว
Drinking หมายถึงอะไรอะ water ไง
เขาจะเข้าใจไหมนะ หมด แหม
นะคะ เห็นไหมเนี่ยเรียงรายแกนจ้ะ ไปกินข้าวนำกันได้จ้า คลิปนี้ไว้สนิทกันนะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะสับตะไคร้ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ